ว่าใจคอไม่ลีเลยอะ
น้องรอพี่แป๊บนิดเดียว
What the dog doing?
ไอ้ย่าพระถังทำจังสวยรวย ไอ้ย่าสี่แล้ว
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
เด็กๆไปน้อง
เหมือนมึงเหวออะ
<laughs> มันจังหอมฉุย ไม่ขนามือพี่เลย
Nope. Nope.
เห็นตัวบึกบึกเนี่ยไม่เห็นจะถึกเลย
มีอีกไหมไอ้งามไส้
ไอ้บ้าไปเลี้ยวเหรอ
ของพี่กำลังขึ้น
Baba Booey.